สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับรถเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้รถเมย์นะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เป็น ผลิตภัณฑ์พอกผิวกายนะคะ ก็คือ Salmon Over White Body Mask นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นกระปุกอย่างนี้ เราจะมาดูเนื้อครีมกันนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาว หอมนะคะ หอมมาก ส่วนประกอบก็จะมีแซลมอนนะคะ มี AHA มีกูต้า มีมิลนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องผิวขาว ต้องพอกอะพอกผิวอะผิวขาวอะไรอย่างเงี้ย ผิวกระจ่างใส ผิวสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ คือเห็นผลจริงนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ คือ work มากนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อวิธีสั่งซื้ออะไรเดี๋ยวรถเมย์ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริง เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เนื้อครีมนี่ไม่เหม็นด้วยนะคะ เนื้อครีมหอมมาก โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย